แถลงกากรัฐบาลทักษิณเพิกเฉยปกป้องอธิปไตยปล่อยเขมรลุกล้ำ200 เมตรแต่ปากบอกไม่ยอมเสียแม้แต่ตารางนิ้วเดียวแม่ โธ่สวัสดีมิตรรักแฟนคลับ King-โพธิ์แดงทุกท่านวันนี้คิงขอนำแถลงการของไอ้รัฐบาลทักษิณเมื่อวานนี้มาเล่าให้พวกเราฟังกันเพราะแท้จริงแล้วมันคือแถลงกากชี้แจงแถลงความกากอ้าปากก็เห็นถึงรูทวารว่ารัฐบาลทักษิณมันเลือกปกป้องเพื่อนชั่วห่วยเซ็งมากกว่าปกป้องอธิปไตยชาติก่อนหน้านี้พวกเราจะต้องจำกันได้ว่าทักไอ้อ้วนภูมิต่ำปัญญาตมกับไอ้หนูผีเขาใหญ่ก็เคยลั่นวาจาก่อนเกิดเรื่องที่ไอ้เหม็นมันจะทวงคืนเกาะกูดมันลั่นไว้โคตรหล่อว่า
ไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว
ตอนนั้นสาวกแดงน้ำเงินแม่มก็อวยกันไส้แตกเลยแต่มาวันนี้ไอ้อ้วนภูมิต่ำแม่งกลับไม่ทำเชี่ยอะไรเลยทั้งที่ตัวมันเองยอมรับว่าไอ้เหม็นมันลุกล้ำเข้ามาดินแดนเรา200 เมตรแล้วแถมไอ้เชี่ยนี่ยังแถด้วยว่าพื้นที่ที่ไอ้เหม็นบุกลุกเข้ามาเป็น no man's land เป็นดินแดนพิพาทกันจนไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของตัวจริงอ้าวไอ้เฮมันเป็นดินแดนของไทยเราชัดเจนไอ้สลัดไอ้ขี้ข้าพูดตามไอ้แมวยิ่งจะทำเข้าทางตีนไอ้สมเด็จเจ็ดเข้หวยเซ็งเลยทีนี้
นี่ไงนี่ไงไทยบอกเป็น no man's land
แต่เหม็นกูจะเอามีอะไรไหม
แม่
งั้นกูถามมึงหน่อยเถอะไอ้อ้วนถ้ามีคนลุกล้ำเข้าไปในดินแดนบ้านมึงที่เป็นบริเวณสวนนะไม่ใช่ตัวบ้านแล้วไปขุดคูเหลนหรือสนามเพลาะที่ใช้สำหรับการต่อสู้หลบซ่อนวิถีกระสุนอยู่ในที่ดินบ้านมึงเพื่อหวังจะซุ่มยิงยามของมึงยิงมึงแถมยังวางระเบิดไว้อีกมึงยังจะกล้าบอกไหมว่าเป็น no man's land มึงนี่แม่มโคตร no brain man จริงๆเลยเชียวสมองย่อยสลายไปหมดละแล้วไอ้แถลงกากที่คิงบอกไว้นั้นไปอ่านดูนะมันควรเป็นแถลงการเมื่อหลายวันก่อนหน้านี้แล้วไอ้เชี่ยสถานการณ์เกิดจากไอ้เหม็นตอนนั้นมันเลยจุดที่จะแถลงกากแบบนี้ไปแล้วแม่งข่มขู่ต่างๆนานาไอ้รัฐบาลส้นตีนนี่แม่งไม่ทำหาอะไรเลยจะรอเจรจาท่าเดียวเลยทั้งที่ไอ้เหม็นมันประกาศไม่มาเจรจาที่ผ่านมาไทยเราก็ไม่มีมาตรการหานอะไรตอบโต้เลยทั้งที่ไอ้เหม็นมันยกระดับการข่มขู่ตลอดจะไปสุดที่ศาลโลกแต่รัฐบาลไอ้แมวก็วางตัวเหมือนหมอบข้างตีนไอ้หวยเซ็งด้วยออกแถลงกากแบบนี้ยิ่งเห็นท่าแท้กันไปเลยพี่น้องว่าไอ้แมวและอีนางยกลูกของมันไม่มีความคิดที่จะปกป้องอธิปไตยชาติบ้านเมืองเลยปล่อยให้ไอ้เหม็นมันเป็นฝ่ายเดินเกมกดดันปั่นประสาทปล่อยให้ทหารไทยต้องเฝ้าระวังแบบไร้ทิศทางไร้นโยบายและแนวทางปฏิบัติในการปกป้องแผ่นดินคำสั่งการแถมตอนท้ายของไอ้แถลงกากเนี่ยยังจะหวังว่าไอ้เหม็นมันจะมาเจรจาในวันที่14 มิถุนาอีกนะไอ้สมเด็จเจ็ดเคกับลูกของมันแม่มคงขำกันชิหาย
ป้าครับป้าครับ
พวกมันยังเพ้อว่าเราจะไปเจรจาอยู่เลย
ลุงแมวก็ชั่ว
เนาะ
หลอกคนไทย
ไปเขนาดมาตรการโต้ตอบง่ายๆอย่างการปิดด่านแม่มยังไม่ทำเลยทางกระทบเศรษฐกิจกระทบผู้คนทั้งสองฝั่งแล้วไอ้ที่มันข่มขู่ปล้นแผ่นดินเนี่ยไม่กระทบความมั่นคงหรือยังไงวะเฮ้ยลำพังทหารเหม็นลุกเข้ามาที่ช่องบกแล้วทหารไทยไปตรวจสอบแต่โดนยิงก่อนมันก็ชัดเจนแล้วว่ารัฐบาลต้องมีมาตรการโต้ตอบที่สมน้ำสมเนื้อหน่อยนี่ถ้ามีคนไปนั่งปิ้งไก่ที่สนามหญ้าหน้าบ้านมึงแล้วมึงออกมาดูแต่โดนมันสาดกระสุนใส่มึงยังจะมานั่งแถลงการส้นตีนแบบนี้ไหมแล้วมึงยังมีหน้าไปงานเลี้ยงวันเกิดริ้วล้อของมึงอยู่อีกไหมถ้ามีคนมาจ้องบุกรุกที่ดินบ้านมึงสนุกสนานงานวันเกิดไอ้เชี่ยเต้นเผาเมืองปล่อยให้ทหารปฏิบัติหน้าที่แบบไร้ทิศทางคำสั่งมันไม่ต่างอะไรกับการให้ทหารเราไปนั่งรอให้มันยิงเลยน้ำมึงคิงอยากให้พวกเราจดจำสิ่งที่ไอ้เชี่ยแมวกับครอบครัวของมันและบรรดาริ้วล้อสุนัขรับใช้เพื่อไทยจำสิ่งที่พวกมันทำกับประเทศชาติเอาไว้ไม่ว่ามันจะทำไปเพราะสมรู้ร่วมคิดกับไอ้เหม็นหวยเซงหรือทำไปเพราะเบี่ยงเบนกระแสต่อต้านโจมตีในตัวมันขอให้พวกเราจำเอาไว้ไอ้เชียแมวและพวกพ้องยอมเอาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติไปแลกกับผลประโยชน์แอบแฝงเพราะไม่มีผู้นำคนไหนหรอกที่จะนิ่งดูดายไร้การตอบโต้นั่งโง่รอเจรจาที่ไม่มีวันเกิดขึ้นแบบไอ้รัฐบาลทักษิณอีกแล้ว
เรื่อยๆ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ King-โพธิ์แดงกันด้วยนะจ๊ะ